สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ปอกหน่อไม้นะคะ เอฟซี ลุงเสือหาหน่อไม้ไร่นะคะ ต้มไว้แกงพรุ่งนี้นะคะ โอ้ ยุงกะหลายแท้ๆ ค่ำมา ส่วนเย็นนี้นะคะ จะปิ้งเห็ดฟางนะคะ นี่ปิ้งเห็ดฟางตำนะคะ เห็ดฟางออกแล้ว แต่ออกไม่เยอะนะคะ เมื่อเช้าลุงเสือไปก็ได้ประมาณนี้นะคะ วันก่อนก็ได้ห้าหกดอก มันเพิ่งจะเริ่มออกนะ โอ้ย ผักขะแยงนาพี่น้อง ลุงเสือเก็บมาใส่แกงหน่อไม้ หอมขนาดเลย เดี๋ยวเราจะจับหน่อไม้ หน่อน้อยๆ ทุบเอา โอ้ ยุง มาจนมืดเลย
หาสโลด ตัดหนาๆ มันจะยำ มีเขียวยำป้อน แม่นดอกเนาะ ยำแข็งดังกรอบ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 
หมาหลายแท้
แกงเขียวมันคักเลย ผักเกษตร ครับ
แซ่บหลาย
ไปเก็บผักเบี้ยผักกระจองกำลังหลาย แต่ว่ามันบ่ใหญ่
อยู่ไส
ในหน้าน่ะ
หน้าเฮาน่ะ กำลังขึ้น
เดี๋ยวผักตบนะมากินกับ
คาคอได้ตรงนี้ก็ได้ โอ้ ยาว
โอ้ย กระจัก เห็นว่ามันอันนั้นก็เปลี่ยนมีไงก็จักบางๆ แล้วก็แกงใหม่บงหวานมันครับ แกงเป็นหน่อยำมันบาน
แม่นหั้นแหล้ว ผู้ใดกัน
ต้มแล้วก็แกงหมดเลย
โอ้ จักมดจักอีหยังล่ะ ยุงก็ว่าแม่นหยาดคันมา
ก็ต้องถอดสายไฟออกมา
ไฟถ่านแดงแล้วเราก็จะปิ้งเห็ดไว้นะคะ แมลงนี่ปิ้งตำเห็ดก็พอแล้ว อาหารแลง ลุงเสือจักต่อ
มาจักต่อแล้ว
จักหน่อไม้ เอาแต่ยอดอ่อนๆ มันเลย แข็งๆ ปาดถิ่ม
งานมันเกิดบ่
สงสัยสิแม่น ลุงเสือจักไข่แล้วเรียบร้อยนะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ไร่นะ FC เอาแต่ยอดอ่อนๆ เลยนะคะ ต้มไว้แกงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะคะ แต่แกงเที่ยงยังแซ่บลุงเสือว่า อันนี้ปิ้งเห็ดนะคะ ปิ้งเห็ดฟางนะคะ กับข้าวแลงนี่แหละค่ะ ปิ้งเห็ดฟางก็ตำนะคะ แซ่บ หาผักกินเอานะคะ หาผักกับเอา หาเก็บมะเขือ เก็บผักกระถินนะคะ ใกล้ๆ บ้านรอบบ้านนะ มะเขือก็มีนะคะ กระถินนะคะ มะเขือมัน โอ้ มันงำกันนะคะ FC มันก็เลยไม่ค่อยเป็นลูกเนาะ มันไม่โตนะ โอ้ย หมากพริกตัวนะ พริกสด โอ้ย กำลังออกขาวเต็มต้นเลย มีหลายต้นเนาะพริก แต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นนะ เพราะว่ามันร่มนะ ต้นไม้มันเยอะนะ มันติดกัน มันใกล้กันนะ ก็เลยทำให้มันไม่ค่อยถูกแดดนะคะ ต้องพลิกบ่อยๆ เนาะ ปิ้งเห็ดนะคะ เพราะว่าไฟมันแรงนะ อ้าว ก็กิ้งก็โลไปพุ่นบาดนี้ กะปูลุงเสือ เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ดอกบานๆนะคะ ตัวไหนที่สุกแล้วป้าสาก็จะคีบใส่ครกนะคะ ตัวนี้สุกแล้วนะ ก็คีบออกเรื่อยๆนะคะ ตัวไหนสุกแล้วก็คีบเอาลงใส่ครกไว้เนาะ เดี๋ยวก็จะตำนะคะ เครื่องตำของเราก็จะมีพริกป่นนะคะ น้ำปลาร้านะคะ หอมผักชีนะคะ แล้วก็มีใส่มะขามเปียกก็ได้ ใส่มะนาวก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ จริงๆ ถ้ามีมะขามเปียกเราก็จะใส่มะขามเปียก รสชาติมันจะอร่อยกว่ากันนะคะ เพราะว่ามะขามเปียกมันจะมีเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ มันจะไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนมะนาวนะคะ มันก็จะมีรสหวานนิดนึงนะคะ พลิกไปเรื่อยๆนะคะ ตัวไหนที่สุกแล้วก็เอาออกใส่ครกไว้ นี่แหละเมนูแลงสุดยอดแล้วนะ FC วันก่อนตำ โอ้ย แซ่บนะ ลุงเสือแซ่บอย่างใหญ่ เพราะว่ามันไม่ได้เยอะนะ รอบก่อนไม่ได้เยอะนะ รอบนี้ก็ได้เยอะอยู่ โอ้ย มันก็จะรอดอันตะข่าย พอมันเหี่ยวมามันก็ดอกเล็กนะคะ ในดอกเล็กๆ ป้าสาต้องเอาไม้เสียบแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่เสียบมันเหี่ยวมามันก็จะลอดตะข่ายลงเตา กะปูลุงเสือ กะปูกินข้าว กะปูกัดข้าวนะ ลุงเสือเลาะหางมเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปนะ เป็นกำลังใจให้ลุงเสือป้าสาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ